วันนี้วันที่ 22 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 สถานการณ์น้ำ ฝนฟ้าอากาศในปีนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานฝนมาให้ ข้าวน้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหารมีความอุดมสมบูรณ์ นี่ก็เป็นสถานการณ์ด้านทิศเหนือของวัดหนองหัวฟาน เป็นที่นา เป็นที่นาของโยมที่รวย โยมอาจารย์ โยมวิธีกลาง เป็นที่นาผืนใหญ่ติดกับสระวัดหนองหัวฟาน ก็มีสภาพอย่างที่เห็น ซึ่งก็เป็นบรรยากาศ น้ำกำลังไหลฉู่ฉู่ นาบนนาล่าง น้ำไหลฉู่ฉู่ เพลี้ยไฟเพลี้ยกระโดดก็อย่าได้มี ปีนี้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็คิดว่าชาวนาชาวไร่เกษตรกรเกษตรกรรม ก็คงจะดีใจภูมิใจที่เป็นอีกปีหนึ่งที่มีน้ำในนา มีปลาในหนอง พืชสวนพืชไร่ก็มีความอุดมสมบูรณ์ และอีกไม่กี่วันก็เป็นวันสารทไทยแล้ว วันนี้ 22 กันยา วันที่ 25 กันยา นี้ก็เป็นวันสารทไทย ได้ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้มีพระคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าวัดเจ้าวา ได้มารับส่วนบุญกุศลในวันสารทไทย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการถ่ายทอดวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ว่าปีนี้ 2565 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังประทานฝนมาให้ชาวนามีความอุดมสมบูรณ์ ขออนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน สาธุการร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ